ทำงานในเชิงลึกมากขึ้นก็คือเทคโนโลยีที่กำลังจะเข้ามา
อื
ทั้งในเรื่องของการใช้จอ
ม
ทั้งในเรื่องของแท็บเล็ต ไม่ว่าจะเป็นจอมือถือ ในเรื่องของทีวีนะคะ เหล่านี้จอเหล่านี้ค่ะ มันทำให้เซลล์ประสาทของเด็กตายอย่างถาวร
อืม
และเกิดภาวะสมาธิสั้นตามมา ซึ่งอัลฟากับเบต้าเติบโตมาก็มีติดตัวเลย
ค่ะ
แล้วพอได้รับอย่างต่อเนื่อง เซลล์ประสาทมันก็ ตายไปอย่างถาวรนี้สิ่งที่เราต้องการให้เขาฉลาด เขาจะไม่ฉลาด ความจำเขาจะเสีย ภาษาเขาจะแย่ การคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ของเขาจะน้อยลง
ค่ะ
และภาวะสมาธิสั้นก็จะเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่เราต้อง concern ด้วยว่าเรากำลังทำให้สมองของลูกไม่ได้รับการสนับสนุนอยู่หรือเปล่า ในการใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีที่เราไม่รู้เท่าทันมัน
อื
และ
ม
คือพี่ทำงานหนักมากเรื่องจอในการที่จะบอกพ่อแม่ว่า มันไม่ใช่ว่าให้จอหลัง2ขวบ แต่ทุกขวบปีที่ให้จอไม่ว่าจะเป็นก่อน2ขวบให้จอ
ค่ะ
5ขวบให้จอ12ขวบให้จอก็ส่งผลกับเด็ก
อื
เท่ากันแต่คนละรูปแบบเท่านั้นเอง
ม ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่พ่อแม่ต้องหาความรู้เรื่องนี้ด้วย เพราะว่าเราให้เขากินอาหารดี ใส่เสื้อผ้าแพง อยู่โรงเรียนอินเตอร์ เสร็จแล้วเราก็ให้จอลูกซึ่งเป็นยาเสพติดและทำลายล้างสมองของเขา
อืม ค่ะ
มันไม่มีประโยชน์นะคะ
อืมค่ะ
แล้วพอเราต่อสู้เรื่องจอมายังไม่สำเร็จเลย AI เข้ามา
อา
ความน่ากังวลของ AI คืออะไรรู้ไหมคะ AI เนี่ยมันเข้ามาคิดแทนเราจำแทนเรา นั้นสมอง part ส่วนความจำหายไปนะ
อืม
ส่วนการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์หายไปด้วย
ค่ะ
วิจารณญาณก็จะไม่มีเด็กรุ่นใหม่ก็จะเชื่อมันแบบเชื่อเลย
ค่ะ
100% แล้วก็จะเราบอกว่าแล้วลูกเราจะรอดได้ไง
อืม
ลูกเราต้องเป็น top เหนือ AI เหมือนถ้าลูกเราอะ ใช้เครื่องคิดเลข
ค่ะ
โดยที่คิดเลขไม่ใช้เครื่องคิดเลขไม่เป็น
อืม
เท่ากับว่าเครื่องคิดเลขอยู่เหนือลูกเรา ถูกไหมคะ
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าลูกเราจะอยู่เหนือ
ค่ะ
AI ลูกเราต้องรู้ว่า AI มันคิดอะไร
อื
แต่ไม่ใช่ใช้
ม
AI ตั้งแต่เด็ก ถ้าลูกเราใช้เครื่องคิดเลขตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
โดยไม่รู้จักการบวกลบเลข ไม่รู้จักสูตรคูณ ลูกเราก็จะอยู่ล่าง AI เมื่อลูกเราอยู่ข้างล่าง
อืม
AI ลูกเราก็จะถูกทำลายล้าง จะไม่มีงานทำ
ค่ะ
และเมื่อไม่มีงานทำมันไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องเงินเรื่องเดียวนะคะ
อืม
คนไม่มีงานทำเนี่ย มันกระทบความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองหรือ self-esteem
อ
คือืเด็ก
ม
อัลฟาและเบต้าน่าเป็นห่วงในเรื่องการประกอบอาชีพสูงมาก แล้วพี่กังวลเรื่องสมองของเด็กหนักมาก เพราะตอนนี้หลาย ๆ โรงเรียนก็ support ให้เด็กใช้จอที่โรงเรียน
ค่ะ
support ให้ใช้ระบบ AI ในการทำการบ้าน ในการทำงาน
อืม
แล้วก็เหมือนว่าใครมีเงินก็จะสามารถซื้อ
ค่ะ
AI ตัวแพง และได้คะแนนดีกว่า น่ากลัวไหม ไม่แฟร์เนาะ แล้วก็ตอนนี้ที่เกาหลีใต้ออกกฎหมายมาแล้วนะ
ค่ะ
ห้ามใช้มือถือและอุปกรณ์อัจฉริยะที่โรง
อืม